สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้พาทำมาหากินนะคะ ในส่วนของเมนูส้ายอดมะขาม ส้ายอดมะขามหรือยำยอดมะขามนะคะ เป็นอาหารของคนเมือง โดยเฉพาะคนเจียงใหม่ สิ่งที่เฮาจะนำมาส้า นั่นก็คือยอดมะขามอ่อน ยอดมะขามอ่อนนี้เฮาต้องมีก๋านวางแผนที่ดีนะ จากเดิมเฮาเกยเป๋นละอ่อน ไปเก็บยอดมะขามบ้านคนอื่น มันเป๋นมะขามตี้ต้นสูง แต่พอเฮาใหญ่มาแล้ว เฮาก็วางแผนเลยว่าเฮาควรจะมีต้นมะขามไว้ตี้บ้านเฮา แล้วก็ต้นเตี้ยๆ ต่ำๆ เฮาจะได้บ่ต้องขึ้นสูง สิ่งตี้เฮาเตรียมก๋านก็คือ เอาเม็ดมะขามหลังจากตี้กิ๋นมะขามสุกเรียบร้อยแล้ว จะเป๋นมะขามส้ม มะขามหวานได้หมด กิ๋นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอาไปหว่านไว้ริมรั้วเนาะ ต๋อนแรกก็กะจะเอายาวๆ เป๋นรั้วบ้าน แต่เอาไปเอามามันจะนักเกิน ก็เอาแค่สักหย่อมนึ่ง เมตรนึ่ง ใช้เวลาก็นานหลายปี๋เหมือนกั๋น แต่เฮาบ่ต้องไปคาดหวังมัน เฮาปลูกทิ้งปลูกขว้างไปเลย เมื่อมันได้น้ำตี้เฮารด ความสนใจ๋ตี้เฮามี หรือน้ำฝนในแต่ละปี๋แต่ละครั้ง มันก็จะเจริญงอกงาม เฮาก็จะเห็นพัฒนาการของมันในต้นมะขามนี้ ซึ่งมันมีประโยชน์มากสำหรับคนตี้ชอบปลูกต้นไม้เป๋นอาหาร เฮาต้องเรียกว่าปลูกต้นไม้เป๋นอาหาร ปลูกของกิ๋น ปลูกทุกอย่างหื้อเป๋นของกิ๋น เมื่อได้ต้นมะขามมา จะทำอย่างใดจะหื้อมีมะขาม ยอดมะขามกิ๋นตลอดปี๋ เฮาก็จะต้องตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งกิ่งเนี่ยง่ายๆ ถ้าต้นมะขามเฮาต้นเตี้ยๆ ต่ำๆ เฮาก็ตัดใบแก่ทิ้งเลย พอใบแก่มันตัดไป ใส่น้ำเข้าไปสักระยะนึ่ง บ่เกิน 1 สัปดาห์จะเริ่มแตกใบใหม่ หรือเฮาฮ้องว่าโป่งยอด อันนี้แหละคืออาหารชั้นเลิศของคนเหนือ คนเมืองบ้านเฮา ส้ายอดมะขามบางคนอาจจะกิ๋นปี๋ละครั้ง เพราะว่ายอดมะขามมันจะป่งปี๋ละครั้ง แต่ยอดมะขามบ้านครูอ้อมีกิ๋นตลอดปี๋ เพราะว่าเฮาตัดแต่งกิ่งเอา เถิงเวลา ใบแก่ ใค่อยากละบ่ เฮาก็ตัดใบแก่ทิ้ง มาดูขั้นตอนว่าเฮาจะทำจาใดพ่อง เตรียมเลย เด็ดหรือเก็บยอดมะขามอ่อนแบบชิลๆ ยืนเก็บไป วันนี้จะกิ๋นคนเดียวหรือจะกิ๋นกับใผ ก็เก็บไปเท่านั้น เฮาก็จะได้เมนูอาหารตี้เฮาชอบ มันเป๋นความสุขอย่างนึ่งตี้เฮาได้สร้างอาหารตี้เฮาชอบ และมันก็มีประโยชน์ตวย มันบ่มีสารพิษใดๆ เลยเจ้า มันก็บ่ได้คาดหวังอะหยังจากเฮา น้ำต่างๆ เนี่ย มะขามมันบ่ใจ้ค่าได้นัก แต่เฮาหดน้ำทุกวัน เฮาก็ตึงหดมัน สุดท้าย ยอดมะขามอ่อนก็จะออกมาหื้อเฮาเก็บกิ๋นได้เรื่อยๆ ตลอดปี๋ ก๋านทำส้ายอดมะขามบ่ได้ยากเลยนะเจ้า นอกจากยอดอ่อนเอาไปส้าแล้วเนี่ย เฮายังสามารถใช้ยอดอ่อนของมะขามเอาไปแทนแบบความเปรี้ยวเนาะ ต้มไก่เอย แก๋งป๋าเอย ได้หมด อันนี้ก็ได้ละวัตถุดิบคือยอดมะขามอ่อน ต่อไปเตรียมพริกก็ได้แก่ปลากระป๋อง ยี่ห้ออะหยังต๋ามตี้เฮาชอบได้เลย แต่บ้านนี้ชอบปลากระป๋องสามแม่ครัว พริกแห้ง เคล็ดลับทำอาหารให้อร่อยต้องใช้เลขคี่นะ เช่น 7 เม็ด 9 เม็ด 15 เม็ด แล้วแต่ความชอบ หอมแดงต้องใส่เยอะหน่อย อร่อยมาก กระเทียมหรือหอมเตียมเนาะ มันต้องใส่ในเครื่อง กะปิ ขอเป็นกะปิอย่างดี มันจะอร่อยมาก เริ่มต้นใส่พริกเข้าไปในครก ตำ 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 ใส่กระเทียม ตำ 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 ใส่หอมแดง ตำ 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 โขลกให้ละเอียด ตี้จริงก็บ่ต้องละเอียดก็ได้ค่ะ เอามอกบลุบบุบบาบหื้อมันแตกๆ เนาะ ก๋านตำหื้อละเอียดเนี่ยมันก็ดี แต่ว่ามันก็ใช้เวลานาน ใส่กะปิอย่างดีลงไป กะปินี้จะไปใส่นัก ใส่มอกพอดีพอดี ใส่นักไปมันก็จะเก็มล้ำเนาะ ตำให้แหลก ตำให้แหลกก็พอละ จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายนำเนื้อปลากระป๋องใส่ลงไปในครก เอาเฉพาะเนื้อปลากระป๋อง แล้วก็ตำ ตำ ตำ ตำเบาๆ เนื้อปลากระป๋องมัน แตกง่ายอยู่ละ คลุกเคล้า ในครกให้มันผสมกัน จากนั้นเฮาก็ตักขึ้นมา ใส่ไว้ในน้ำซอสของปลากระป๋อง เฮาบ่ได้เอาน้ำซอสลงไปต๋ำ เพราะว่ามันจะสะเด็น นี่คือพริกละ เฮาเรียกว่าน้ำพริก จากนั้นก็เริ่มผัดน้ำพริก ตั้งไฟเบาๆ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าฆ่าหม้อน้ำมันด้วยการเจียวหอมก่อน ใส่กระเทียมลงไป หอมๆ พอมันเริ่มหอมได้ที่ เฮาก็จะต้องเอาน้ำพริกปลากระป๋องตี้เฮาเตรียมไว้นะ ใส่ลงไปเลย ผัดด้วยไฟอ่อนๆ มันก็จะส่งกลิ่นหอมเตะจมูกเรา ผัดไปทั่วๆ แล้วก็เติมน้ำลงไปตวย เพื่อหื้อมันมีเพิ่มปริมาณของน้ำพริกเนาะ บ่ใจ้ใส่น้ำนักเนาะเจ้า ใส่แค่ขลุกขลิก ก็ตั้งหื้อมันเดือดๆ
กินอะไรอะ ใส่ปลาร้า
ปุดๆ ปัดๆ ปุดๆ ปัดๆ ต๋อนนี้ก็ชิมได้เลย ใผชอบรสอย่างใดใส่ลงไป แต่ถ้าใส่ในปริมาณตี้บอกเมื่อกี้เนี่ย บ่ต้องเติมอะหยังเลย มันจะอร่อยทันที เสร็จแล้วเฮาก็ปิดไฟ ขั้นตอนก๋านทำน้ำพริกเสร็จละ พักไว้หื้อน้ำพริกมันเย็น ห้ามใส่ผักต๋อนน้ำพริกฮ้อน อันนี้มาเตรียมยอดมะขามต่อ ยอดมะขามเฮาปลูกเอง บ้านเฮาเอง ก็ล้างแค่หื้อขี้ฝุ่นมันออกไป ถามว่าสารพิษหรือสารเคมีมีก่อ ไม่มีแน่นอนเนาะ เฮาปลูกเอง เฮาก็สบายใจ๋ เฮาก็กิ๋นเอง ล้างด้วยน้ำสะอาด น้ำเดียวก็พอแล้ว เสร็จแล้วก็เอามาสะเด็ดน้ำรอ อีกอันนึ่งคือหอมแดง หอมแดงต้องซอยเนาะ ซอยหอมแดงเพื่อที่จะเอาใส่ลงไป อันนี้ก็เป๋นอันเสร็จสิ้นทั้งสองกระบวนการ ทั้งน้ำพริก แล้วก็ทั้งยอดมะขาม พร้อมที่จะยำแล้ว ตักน้ำพริกใส่ลงไปในยอดมะขามที่เราเตรียมไว้ พร้อมกับหอมแดงซอย จากนั้นใผชอบน้ำซอสเยอะๆ ก็ใส่เยอะ ใผชอบแบบเปรี้ยวๆ ก็บ่ต้องใส่น้ำมันเยอะ น้ำพริกที่เหลือเฮาก็เก็บไว้ เอาไว้กิ๋นมื้อต่อไปก็ได้ หรือว่าเอายำสดๆ แล้วก็แบ่งปั๋นคนอื่นเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากั๋น คนเบาๆ เดี๋ยวยอดมะขามมันจะเละ แต่ก็บ่เป๋นหยัง เละก็เฮาก็กิ๋นเอง เฮาก็ทำหื้อมันคนคลุกเคล้าหื้อเข้ากั๋นดีๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จัดจานเลย ตักใส่จาน ขั้นตอนสุดท้าย อย่าลืมเนาะ ใส่อะหยังดี อันนี้ใส่น้ำพริกเพิ่ม ใผชอบน้ำพริกเยอะๆ เยิ้มๆ ใส่น้ำพริกตี้เฮาทำไว้นั่นแหละค่ะ สุดท้าย โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียว โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียว ถ้าใผมีหอมแดงเจียวก็ซ้ำละเหมาะ ซ้ำลำ แต่วันนี้ครูอ้อมีก้ากระเทียมเจียว ก็ลำสุดยอด พร้อมกิ๋นรับประทานเรียบร้อยเจ้า